คลิปนี้เรามาพูดถึงความยิ่งใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลกันนะฮะ การตัดสินใจนี้ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ ให้หัวใจไปเต็มๆเลยนะฮะสำหรับทางด้านของ Diogo Jota ที่เสียชีวิตลงนะฮะ เดี๋ยวเรามาเล่าถึงข้อกำหนดของฟีฟ่านะครับ เวลามีนักเตะเสียชีวิตในขณะที่ยังเป็นสมาชิกของสโมสรอยู่นะครับ ว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะฮะ ปกตินะครับผม สัญญาของนักเตะนะฮะจะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติเลยนะฮะสิ้นสุดตั้งแต่วันที่นักเตะเสียชีวิตลงไป ถ้าหากว่านักเตะยังมีสัญญาที่คงเหลืออยู่ อย่างเช่นว่าสมมติคงเหลืออยู่สองปีอย่างนี้นะ อีกสองปีถึงจะหมดอย่างนี้นะ ถ้าหากว่าเสียชีวิตลงในวันนี้สมมตินะครับ สัญญาจะถูกยกเลิกทันทีนะครับ อันนี้คือกฎของฟีฟ่านะฮะ โดยที่จะมีการจ่ายเงินถึงแค่วันที่เสียชีวิตเท่านั้นนะครับ จะไม่มีการจ่ายล่วงหน้าไปนะฮะ โดยที่สโมสรต้องชำระเงินที่เหลือทั้งหมดจนถึงณวันที่นักเตะเสียชีวิตลงนะครับและเงินก็จะถูกมอบให้กับทายาทหรือว่าคู่สมรสที่ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ แต่ทำไมลิเวอร์พูลถึงเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มากๆในเรื่องนี้นะฮะ ล่าสุดก็คือลิเวอร์พูลได้ทำการยกเลิกนะครับผม ยกเลิกสัญญานักเตะนะฮะ ก็คือแทนที่เขาจะรอให้ถึงกฎของฟีฟ่ามาดำเนินการ สโมสรทำการยกเลิกสัญญาก่อน ยกเลิกเพื่ออะไรลิเวอร์พูลถึงได้รับการยกย่องมากๆนะครับ ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นช่างยิ่งใหญ่และเป็นการให้เกียรติกับผู้เสียชีวิตอย่างสูงสุดเลยนะครับ เพื่อทำให้สโมสรสามารถชำระเงินที่เหลือของสัญญาทั้งหมดนะครับ โจต้าเหลืออีกสองปีใช่ไหมฮะลิเวอร์พูลก็บอกว่าโอเคงั้นฉันยกเลิกเลยเพื่อให้มันเป็นไปตามกฎของสโมสร สามารถชำระเงินที่เหลือทั้งหมดคงค้างเกือบหกร้อยล้านบาทนะฮะเพื่อชำระให้กับโจต้าที่เหลือสัญญาอีกสองปีนะฮะแปลว่าการที่ฟีฟ่าบอกให้สิ้นสุดอยู่แค่ณวันที่เสียชีวิตลิเวอร์พูลบอกว่าไม่ลิเวอร์พูลบอกว่าอยากจะชำระทั้งหมดสัญญาเหลือสองปีใช่ไหมลิเวอร์พูลบอกจ่ายให้หมดเลยทั้งสองปีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดหากทำการยกเลิกสัญญาเนี่ยลิเวอร์พูลก็สามารถชำระเงินที่เหลือสองปีได้นะฮะโดยที่ถูกกฎทุกๆอย่างนะครับนี่คือสิ่งที่ดีมากๆที่ลิเวอร์พูลได้ทำให้กับนักเตะคนคนหนึ่งนะฮะและลิเวอร์พูลก็ยังจะชำระค่าเล่าเรียนทั้งหมดนะฮะเหมือนกับดูแลลูกๆของโจต้าทั้งหมดเรียกได้ว่าตราบสิ้นจบการศึกษาและตลอดชีวิตเลยนะที่ลิเวอร์พูลจะดูแลลูกๆของโจต้าและภรรยานะครับเหนือไปกว่านั้นลิเวอร์พูลทำการยกเลิกเสื้อเบอร์ยี่สิบนะฮะเก็บไว้ให้โจต้าคนเดียวเป็นคนสุดท้ายของสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะที่จะได้ใส่เบอร์ยี่สิบนี้นะครับผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ตอบแทนความรู้สึกแฟนๆบอลและตอบแทนความรู้สึกของโจต้าและครอบครัวของโจต้าได้ดีมากๆว่าเราจะรำลึกถึงเบอร์ยี่สิบของลิเวอร์พูลไปตราบชีวิตพวกเราจะวายชนกันเลยนะครับก็คือเราจะเห็นเบอร์ยี่สิบคนสุดท้ายก็คือโจต้านั่นเองนะฮะท้ายที่สุดแล้วก็ คลิปนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับกฎของฟีฟ่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะ แล้วก็เป็นการรำลึกถึงโจต้าที่เขาจากเราไปในวัยแค่ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้นนะฮะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สุดท้ายแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆลิเวอร์พูลและครอบครัวของโจต้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม